สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง TTK Studio กับโคนันเดอะซีรีส์ปีที่ เจ็ด ตอนที่ สามร้อยสิบเก้า ถึง สามร้อยยี่สิบ เนื้อหาด้านในคลิปนี้จะเกี่ยวกับคดีของสองผู้ยิ่งใหญ่แห่งการทำคดี อย่างอัยการคุโจ ฉายาบดอนน่า กับคิซากิเอริ ราชินีแห่งทนายความ ที่ต้องมาห้ามหันกันกับคดีความที่ผู้ต้องหาดูยังไงก็เป็นคนร้ายในคดีครั้งนี้คำเตือนคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาด้านใน ใครที่ยังไม่ได้ชมการ์ตูนแบบเต็มๆ ก็ไปหาชมกันได้ก่อน แต่ถ้าใครที่อยากฟังสปอยช่องเราก็อย่าลืมให้กำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปสนุกๆในครั้งต่อไป และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ไปรับชมกันได้เลย เปิดมาที่รันได้คุยกับเอลิเกี่ยวกับออนเซ็น ซึ่งรันนั้นก็ได้ชวนเอลิไปเที่ยวบ่อน้ำแร่กลางแจ้ง เอลิที่อยากไปพักผ่อนจึงได้ถามกำหนดการต่างๆ ที่จะมีการขึ้นศาลอาทิตย์หน้ากับคดีรับเวรว่าความซึ่งเวรว่าความก็คือการที่ทางสมาคมทนายความจะจัดหาทนายเพื่อไปช่วยคนที่มีกำลังทรัพย์เพียงพอในการจ้างทนาย ก่อนคุณคุริยามะจะหยิบแฟ้มคดีปล้นชิงทรัพย์และฆ่าประธานบริษัทให้เอลิ ซึ่งเอลิก็สงสัยว่าทำไมไม่มีคนรับว่าความคดีนี้เลย ทั้งๆที่คดีนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อน ก่อนคุณคุริยามะจะบอกเหตุผลว่าที่ทำไมถึงไม่มีคนอยากว่าความให้ เพราะฝ่ายตรงข้ามที่รับผิดชอบคดีนี้ก็คืออัยการคุโจ มาดอนน่าแห่งกรมอัยการ เอลิที่ได้ฟังดังนั้นจึงอาสาว่าความให้แก่ผู้ก่อเหตุ ส่วนเนื้อหาด้านในคดีจะเกิดขึ้นเมื่อหนึ่งเดือนก่อน มีคนพบศพของประธานบริษัทในบริษัทของเขาเอง จากรอยนิ้วมือที่หลงเหลืออยู่ ก็ได้ตัวผู้ต้องสงสัยมาหนึ่งคนที่น่าจะเป็นคนร้าย ผู้ต้องสงสัยยอมรับสารภาพแอบเข้าไปในห้องของท่านประธาน ก่อนจะบังเอิญถูกเจอตัว ผู้ต้องสงสัยจึงพลั้งมือตีหัวผู้ตาย ขณะดิ้นรนต่อสู้ ปัญหาก็คือข้อหาที่ผู้ต้องสงสัยโดยดำเนินคดี เป็นคดีปล้นชิงทรัพย์และฆ่าเจ้าทุกข์ตายตัดมาที่เรือนจำโตเกียว เอลิก็ได้มาหาผู้ต้องหา อิโนอุเอะ ทาเคชิ อายุ ห้าสิบห้า ปี จากการสอบถามของเอลิ ผู้ต้องหาก็ได้เล่าว่า เขานั้นได้ปีนเข้าไปในบริษัทเพื่อหาทรัพย์สินในห้องท่านประธาน ในขณะเปิดตู้เซฟก็ได้มีคนเดินเข้ามาพอดี เขาคือเจ้าของบริษัทที่ชื่อโอสึโทชิยุกิขณะที่คุณอิโนอุเอะกำลังหนีก็ถูกผู้ตายจับไว้และเกิดการต่อสู้ คุณอิโนอุเอะจึงได้เผลอหยิบที่เขี่ยบุหรี่ในห้องนั้นฟาดที่ศีรษะของผู้ตายจนล้มลงไป คุณอิโนอุเอะที่เล่าให้เอลิฟังก็ยืนยันว่าเขานั้นไม่ได้เอาเงิน สิบห้า ล้านในตู้เซฟไป เพราะเขาเปิดตู้เซฟไม่ออก และไม่รู้เรื่องเงินที่หายไปด้วย เอลิจึงได้เล่าว่าถึงจะหาเงิน สิบห้า ล้านไม่เจอ แต่บนตู้เซฟก็มีรอยนิ้วมือของคุณอิโนอุเอะทำให้ตำรวจต่างสงสัยว่าคุณอิโนอุเอะเป็นคนเอาเงินไป ก่อนเอริจะถามถึงคุณอิโนเอะว่าตีหัวผู้ตายไปกี่ครั้งคุณอิโนเอะก็ได้ตอบกลับมาว่าเขาไม่รู้และจำไม่ได้เพราะตอนนั้นเขากำลังตกใจอยู่และเผลอตีหัวผู้ตายเอริจึงได้บอกว่าจากผลชันสูตรพบร่องรอยการถูกตีถึงสามครั้งในการตีครั้งที่สามมันก็รุนแรงมากๆจนผู้ตายเสียชีวิตซึ่งถ้าคุณอิโนเอะตีหนึ่งครั้งทางศาลอาจจะปรับคดีให้เป็นการฆ่าแบบไม่ได้ตั้งใจแต่นี่มันเกิดการตีถึงสามครั้งทำให้เป็นการฆ่าแบบเจตนาถึงเอริจะพูดอย่างนั้นคุณอิโนเอะก็ยังจำไม่ได้ว่าตีผู้ตายไปกี่ครั้งแต่เขาก็ยืนยันได้ว่าไม่มีเจตนาฆ่าผู้ตายจริงๆตัดมาในวันขึ้นศาลครั้งแรกของคุณอิโนเอะที่อัยการคู่โจเป็นผู้ดูแลคดีนี้และรายงานต่อศาลว่าคุณอิโนเอะได้ข่มขู่ให้ผู้ตายเปิดตู้เซฟภายในห้องที่หลังจากเปิดตู้เซฟเสร็จก็ได้ใช้ที่เขี่ยบุหรี่ตีหัวผู้ตายถึงสามครั้งจนเสียชีวิตก่อนจะขนเงินสดจำนวนสิบห้าล้านหลบหนีออกไปอัยการคู่โจจึงเสนอข้อหาฆ่าและปล้นชิงทรัพย์ให้แก่คุณอิโนเอะคุณอิโนเอะที่แก้ต่างก็ได้ยอมรับว่าเขานั้นได้ตีหัวผู้ตายจริงๆแต่ไม่ได้ตั้งใจฆ่าผู้ตายก่อนเอลิจะพูดเสริมจากผู้ต้องหาที่ไม่ได้มีเจตนาฆ่าจึงอยากให้ทางศาลเปลี่ยนข้อหาเป็นปล้นและฆ่าโดยไม่เจตนาทำให้ความเห็นของอัยการคู่โจและเอลินั้นไม่ตรงกันอัยการคู่โจจึงได้เปิดไพ่ลับที่ซ่อนไว้ว่าคุณอิโนเอะนั้นมีเหตุจูงใจในการฆ่าผู้ตายก่อนจะพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อเอนโดโนริโกะเป็นลูกสาวเพียงคนเดียวของคุณอิโนเอะเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนคุณอิโนเอะได้แยกทางกับภรรยาซึ่งภรรยาก็ได้พาลูกสาวหนีไปด้วยตอนนั้นเธออายุ แปด ขวบซึ่งปัจจุบันคุณเอนโดโนริโกะก็ทำงานอยู่ร้านขายของใต้ตึกที่ผู้ตายดูแลอยู่และมีข่าวลือว่าคุณเอนโดมีความเกี่ยวพันกับผู้ตายคุณอิโนเอะที่เข้าไปในบริษัทผู้ตายนั้นไม่ใช่ความบังเอิญแต่เป็นด้วยความแค้นเรื่องของลูกสาวเอลิได้เสียเปรียบมากๆจากไพ่ลับของอัยการคู่โจตัดมาที่เอลิหลังจากขึ้นศาลก็ได้มาพูดคุยกับคุณเอนโดจนได้รู้ว่าเรื่องที่อัยการคู่โจเล่านั้นเป็นเรื่องจริงคุณเอนโดนั้นถูกผู้ตายหลอกใช้งานโดยโกหกว่าจะยกร้านค้าข้างล่างให้คุณเอนโดได้พบกับคุณพ่อเมื่อสองปีก่อนในตอนที่คุณแม่เสียชีวิตตั้งแต่นั้นมาคุณพ่อก็ได้แวะมาหาเธอบ่อยๆที่ร้านคุณเอนโดจึงเล่าเรื่องที่เธอถูกผู้ตายหลอกใช้ให้คุณพ่อฟังคุณพ่อที่ได้ฟังก็ได้บอกว่าจะเข้าไปขโมยเอกสารสัญญามาให้ซึ่งคุณเอนโดก็ได้เชื่อใจคุณพ่อของเธอมากๆที่ถึงแม้คุณพ่อจะเคยเป็นหัวขโมยมาก่อนแต่คุณพ่อก็ไม่ใช่คนใจร้ายที่ขนาดฆ่าคนได้ตัดมาที่สำนักงานโมลิโมลิก็ได้ดูเอกสารคดีเพื่อช่วยเอลิแต่ก็แทบช่วยอะไรไม่ได้เลยเพราะทุกอย่างบ่งชี้ว่าคุณอิโนเอะตั้งใจฆ่าผู้ตายด้วยความแค้นอย่างมีเหตุจูงใจ โคนันที่ดูเอกสารก็ยังสงสัยว่าทำไมมีรอยนิ้วมือของผู้ต้องหาที่ตู้เซฟแต่ทำไมถึงไม่มีรอยนิ้วมือที่อาวุธสังหารโมริจึงได้บอกว่าคุริโนเอะคงเช็ดรอยนิ้วมือที่อาวุธสังหารออกแต่คงลืมเช็ดรอยนิ้วมือที่ตู้เซฟเพราะจากการพิสูจน์หลักฐานก็ได้เขียนว่าอาวุธสังหารมีการถูกเช็ดออกด้วยผ้าที่เปื้อนน้ำมันส่วนพยานวัตถุในที่เกิดเหตุก็จะมีที่เขี่ยบุหรี่ถุงมือน็อตแว่นตา และก็ลูกกอล์ฟตัดมาที่โมริและโคนันได้มาสำรวจที่เกิดเหตุก็ได้พบเอริที่มาสำรวจเหมือนกันทั้งสามคนจึงได้ขอผู้ดูแลตึกที่ชื่อคุณอากิยามะทาคุยะให้พาเข้าไปในที่เกิดเหตุคุณอากิยามะนั้นเป็นผู้ดูแลตึกนี้และเป็นคนพบศพเป็นคนแรกเหตุการณ์ในวันนั้นคุณอากิยามะได้เล่าว่าในเวลาสามทุ่มตรงขณะที่คุณอากิยามะกำลังนั่งดูเบสบอลทางทีวีคุณอาริมะลูกเขยของผู้ตายก็ได้เข้ามาเพื่อขอพบกับผู้ตายที่นำแว่นตาผู้ตายมาคืนเพราะผู้ตายนั้นลืมแว่นสายตาไว้ที่ร้านอาหารซึ่งเป็นร้านที่คุณอาริมะเป็นเจ้าของคุณอากิยามะจึงได้พาคุณอาริมะเพื่อเข้าไปในบริษัทที่ถูกล็อกด้วยลูกกุญแจคุณอากิยามะนั้นใช้กุญแจสำรองในการเปิดบริษัทแต่ก็ไม่พบใครอยู่ในนั้นเลยคุณอาริมะจึงเคาะเรียกที่ห้องส่วนตัวของท่านประธานที่ถูกล็อกไว้แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับคุณอาริมะจึงได้ส่องที่ช่องประตูก็ได้พบว่ามีคนอยู่ในนั้นคุณอากิยามะจึงได้รีบมาดูด้วยอีกคนก็ได้พบคนที่กำลังถูกตีในห้องของท่านประธานก่อนจะมีเสียงล้มดังขึ้นทำให้คุณอาริมะที่ไม่มีกุญแจก็ได้พังประตูเข้าไปเพราะกุญแจในห้องของท่านประธานนั้นมีแค่ดอกเดียวและคนที่เก็บกุญแจนั้นไว้ก็คือท่านประธานและเมื่อคุณอากิยามะกับคุณอาริมะเข้ามาจากการพังประตูก็ได้พบผู้ตายที่นอนอยู่ตัดมาในปัจจุบันคุณอาริมะที่เก็บกุญแจของผู้ตายไว้ก็ได้เข้ามาเพื่อเปิดประตูให้เอริและโมริเข้าไปตรวจสอบจากคำให้การของคุณอาริมะคุณอาริมะได้เล่าว่าผู้ตายนั้นได้เสียชีวิตอยู่หน้าตู้เซฟโคนันที่สงสัยอะไรบางอย่างจึงได้มองผ่านช่องประตูของท่านประธานก็ได้พบว่าเมื่อมองผ่านทางช่องประตูนั้นจะไม่สามารถเห็นทางตู้เซฟได้เพราะมีฉากกั้นอยู่ก็หมายความว่าทั้งคุณอาริมะและคุณอากิยามะนั้นไม่มีทางเห็นผู้ตายถูกตีจากที่ตู้เซฟได้เลยคุณอากิยามะจึงได้อธิบายว่าเขานั้นไม่ได้เห็นประธานถูกตีมาจากทางตู้เซฟแต่เขานั้นเห็นมาจากเงาบนกำแพงทางอีกด้านในตอนนั้นในห้องไม่ได้เปิดไฟคุณอากิยามะเห็นเงาคนจากแสงนีออนผ่านทางตึกข้างๆมันเป็นเงาคนกำลังทุบตีท่านประธานอยู่หลายครั้งหลังจากนั้นก็มีเสียงล้มลงก็หมายความว่าคุณอากิยามะไม่ได้เห็นผู้ตายถูกทำร้ายกับตาแต่เห็นจากเงาบนกำแพงก่อนโคนันจะสังเกตเห็นนาฬิกาในตู้ที่ไม่เดินคุณอาริมะจึงเล่าว่ามันเป็นนาฬิกาตั้งโชว์ที่ระลึกของผู้ตายมันมีไว้แค่ตั้งโชว์เท่านั้น ก่อนเอลิจะถามถึงรหัสเซฟที่มีใครรู้รหัสเซฟบ้างคุณอาริมะจึงเล่าว่ามีผู้ตายเท่านั้นที่รู้รหัสเซฟเพราะเขานั้นไม่ไว้ใจคนอื่นส่วนโคนันที่สำรวจอยู่นั้นก็ได้พบรอยของตู้ที่ถูกขยับทำให้โคนันเข้าใจทุกอย่างทั้งอุบายเงาคนรวมถึงเสียงคนล้มตัดมาที่เอลิและโมริกำลังแยกย้ายกันกลับคุณอาริมะก็ได้ชวนโมริไปทานอาหารที่ร้านของคุณอาริมะเองซึ่งเอลิก็ได้โทรตามร้านเพื่อมากินด้วยที่ร้านของคุณอาริมะคุณอาริมะได้บอกว่าในวันขึ้นศาลครั้งต่อไปเขานั้นถูกเชิญให้เป็นพยานด้วยเพราะก่อนตายผู้ตายได้มาทานอาหารที่ร้านและก็ลืมแว่นสายตาไว้คุณอาริมะจึงได้แว่นสายตาไปคืนที่บริษัทก่อนจะพบท่านประธานเป็นศพเมื่อคุณอาริมะเล่าจบก็ขอตัวไปทำหน้าที่ต่อซึ่งหลังจากที่คุณอาริมะเดินจากไปรันก็ได้บ่นว่าร้านอาหารนี้บรรยากาศดีมากๆแต่รสชาติไม่ได้เรื่องแถมกลิ่นน้ำมันมะกอกก็แรงเกินไปตัดมาที่โคนันที่หาหลักฐานมัดตัวคนร้ายก็ได้พบว่าหลักฐานที่มัดตัวคนร้ายนั้นก็อยู่ในพยานวัตถุโคนันจึงได้เกลี้ยกล่อมให้โมริไปเป็นทนายความกรณีพิเศษให้คุณอิโนเอะที่ถ้าคุณอิโนเอะตอบตกลงไม่ว่าใครก็สามารถเป็นทนายให้ได้ซึ่งโมริที่บ้ายอจากคำพูดของโคนันก็จะไปเป็นทนายความให้กับคุณอิโนเอะตัดมาที่ทางเอริโคนันและรันก็ได้มาหาเพื่อบอกข่าวว่าโมริจะเป็นทนายความเฉพาะกิจให้ก่อนโคนันจะอ้างชื่อโมริเพื่อบอกให้เอริไปกับผู้ดูแลตึกที่ห้องเกิดเหตุอีกครั้งในคืนนี้ซึ่งเอริที่มาโคนันก็เข้ามาที่บริษัทผู้ตายพร้อมกับผู้ดูแลโคนันที่เตรียมการอะไรบางอย่างในห้องเกิดเหตุเสร็จก็ขอให้ผู้ดูแลแสดงท่าทางให้เหมือนกับวันพบศพคุณอากิยามะจึงแสดงท่าทางต่างๆและได้มองผ่านทางช่องประตูก็ได้ตกใจจนล้มเอลิที่ได้มองผ่านช่องประตูต่อจากคุณอากิยามะก็ได้เข้าใจก่อนโคนันจะได้บอกเอลิว่าโมรินั้นเข้าใจอุบายทุกอย่างของคนร้ายแล้วและเรื่องทั้งหมดพรุ่งนี้โมริจะเข้าไปพูดในศาลตัดมาในการพิจารณาคดีครั้งที่สองอัยการคู่โจก็ได้ทำหน้าที่สอบถามคุณอากิยามะผู้ดูแลตึกที่คุณอากิยามะเล่าว่าเห็นคนร้ายตีผู้ตายประมาณสามครั้งก่อนจะได้ยินเสียงล้มต่อจากนั้นเอลิก็ได้สอบถามถึงเรื่องที่เห็นผู้ตายถูกตีคุณอากิยามะนั้นได้บอกว่าเขานั้นไม่เห็นหน้าผู้ตายโดยตรงแต่เห็นแค่เงาเท่านั้นที่สะท้อนกับฝาผนังเมื่อเอลิสอบถามจบอัยการคู่โจก็ได้เรียกคุณอาริมะออกมาคุณอาริมะได้ให้การว่าได้ยินเสียงคนล้มในห้องผู้ตายคุณอาริมะจึงได้พังประตูเข้าไปและพบศพของผู้ตายส่วนตู้เซฟก็ถูกเปิดอ้าไว้เมื่ออัยการคู่โจสอบถามจบก็เป็นคิวของทนายเฉพาะกิจอย่างโมริก็บอกว่าคุณอาริมะนั้นต้องการนำแว่นตาไปคืนผู้ตาย แต่ก็เข้าบริษัทไม่ได้เพราะถูกล็อกคุณอาริมะจึงไปตามผู้ดูแลให้มาเปิดประตูซึ่งเรื่องนั้นคุณอาริมะโกหกความจริงประตูบริษัทไม่ได้ล็อกและผู้ตายกำลังนับเงินอยู่ก็แปลว่าคุณอาริมะเองก็มีโอกาสฆ่าผู้ตายเช่นกันแต่อัยการคุโจก็ได้ค้านคำสันนิษฐานของโมริเพราะโมริไม่มีหลักฐานที่กล่าวหาคุณอาริมะทำให้โมริที่หน้าแตกต้องกลับถอยมานั่งที่เดิมขณะนั้นโคนันก็ได้ยิงยาสลบใส่โมริพร้อมกับบอกว่าขอถอนคำพูดเมื่อกี้นี้ทั้งหมดคุณอิโนอุเอะได้เข้าไปในห้องผู้ตายจริงๆขณะที่กำลังเปิดตู้เซฟผู้ตายก็ได้เข้าห้องมาพอดีคุณอิโนอุเอะจึงได้ตีหัวผู้ตายและหลบหนีออกไปโดยความจริงนั้นผู้ตายไม่ได้เสียชีวิตแต่แค่หมดสติแต่หลังจากนั้นไม่นานก็ได้มีคนลงมือสังหารผู้ตายอีกครั้งจากคำให้การของคุณอาริมะผู้ตายนั้นลืมแว่นตาไว้ที่ร้านอาหารแต่น่าแปลกมากๆเพราะการพิสูจน์หลักฐานแจ้งว่าผู้ตายโดนคนร้ายข่มขู่ให้เปิดตู้เซฟผู้ตายนั้นที่ไม่มีแว่นสายตาแต่ทำไมถึงหมุนแป้นพิมพ์ตู้เซฟได้ทั้งๆที่ห้องท่านประธานมีแค่แสงจากไฟตึกข้างๆเท่านั้นความจริงก็คือผู้ตายนั้นยังมีชีวิตอยู่จนถึงในช่วงที่คุณอาริมะเข้ามาหาผู้ตายเพื่อนำแว่นตามาคืนซึ่งผู้ตายที่ฟื้นจากการถูกตีจนสลบก็เป็นห่วงเงินในตู้เซฟคุณอาริมะจึงได้คืนแว่นตาให้แก่ผู้ตายผู้ตายก็ได้เปิดตู้เซฟคุณอาริมะที่เห็นเงินจำนวนมากก็ได้มีความคิดจะฆ่าผู้ตายโดยใช้ที่เคียบุหรี่อันเดิมตีเข้าที่หัวผู้ตายคุณอาริมะที่ฟังคำพูดของโมริก็ได้ปฏิเสธเพราะเวลาที่ผู้ตายถูกตีจนล้มคุณอาริมะก็อยู่ด้านนอกประตูกับคุณอากิยามะโมริจึงได้บอกว่าทั้งเงาคนถูกตีและเสียงคนล้มเป็นกลอุบายของคนร้ายเงาคนถูกตีก็คือนาฬิกามันเป็นเครื่องประดับในห้องของผู้ตายคุณอาริมะได้ใช้การเคลื่อนไหวของนาฬิกาไปวางตรงหน้าต่างทำให้เกิดแสงเงาบนฝาผนังทำให้ผู้ดูแลตึกคิดว่าผู้ตายถูกตีจนเวลาเกิดเหตุที่แท้จริงคลาดเคลื่อนส่วนเสียงคนล้มก็เป็นอุบายที่ง่ายมากๆคุณอาริมะได้ใช้ลูกกอล์ฟหนุนไว้ที่ขาโต๊ะของห้องท่านประธานและเอาปลายเชือกลอดผ่านประตูพอผู้ดูแลตกใจที่มองผ่านช่องประตูคุณอาริมะก็ได้ดึงเชือกจนโต๊ะนั้นเกิดเสียงเหมือนกับคนล้มหลักฐานที่ชี้ว่าคุณอาริมะคือคนร้ายนั้นก็อยู่ในรายการพยานวัตถุซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีน็อตแว่นตาซึ่งเป็นของผู้ตายและมันไปตกอยู่ในที่เกิดเหตุได้ยังไงทั้งๆที่ผู้ตายน่าจะลืมแว่นตาไว้ที่ร้านอาหารโมริจึงคิดว่าน็อตแว่นตาคงหลุดกระเด็นในตอนที่ผู้ตายถูกตีและเรื่องรอยนิ้วมือบนที่เคียบุหรี่นั้นคุณอาริมะก็ได้ใช้ผ้ากันเปื้อนของตัวเองเช็ดรอยนิ้วมือออกไปจากผลพิสูจน์หลักฐานของที่เคียบุหรี่นั้นมีคราบน้ำมันติดอยู่และผลจากการวิเคราะห์คราบน้ำมัน มันก็มีส่วนผสมของน้ำมันมะกอกที่คุณอาริมะใช้ในร้านอาหารของตัวเองและจากการตรวจสอบเส้นทางการเงินของคุณอาริมะก็ได้พบว่าหลังเกิดเหตุคุณอาริมะได้นำเงินไปใช้หนี้บริษัทเงินกู้เป็นจำนวนเงินห้าล้านถ้าตรวจสอบเงินก้อนนั้นมันจะต้องมีรอยนิ้วมือของผู้ตายแน่นอนคุณอาริมะที่จนมุมก็ได้สารภาพว่าตอนที่ผู้ตายเปิดตู้เซฟผู้ตายก็ได้พูดดูถูกคุณอาริมะและข่มขู่คุณอาริมะให้นำเงินที่ยืมไปมาคืนภายในอาทิตย์นี้ที่ถ้าคุณอาริมะไม่มีเงินคืนแล้วก็ถึงจะเป็นลูกเขยเขานั้นก็จะยึดร้านอาหารคุณอาริมะคุณอาริมะจึงเกิดบันดาลโทสะฆ่าผู้ตายเมื่อคุณอาริมะสารภาพว่าเป็นคนร้ายอัยการคู่โจก็ได้ถอนคำฟ้องแก่คุณอิโนอุเอะในคดีปล้นและฆ่ามาเป็นคดีปล้นและทำร้ายร่างกายแทนทำให้ศาลจบการตัดสินคดีนี้ซึ่งหลังจากจบคดีนี้อัยการคู่โจก็ได้มาขอบคุณเอลีที่อัยการคู่โจนั้นเกือบจะสรุปคดีผิดแล้วก็จบคดีศึกในศาลภาคสองคิซากิปะทะคุโจตอนแรกและตอนจบ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้และอยากฟังโคนันต่อไปก็ช่วยเป็นกำลังใจให้เราง่ายๆเพียงแค่กดไลค์กดแชร์และสั่นกระดิ่งทิ้งไว้ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆที่เราจะนำมาให้ชมกันในอนาคตและวันนี้เราก็ขอลาทุกคนกันไปก่อนสวัสดีครับ